ความไม่รู้ทำให้ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสับสน ความอิจฉา ความกลัว เป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัสความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิดสร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญาแยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆ มันอยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์มีเรื่องราวต่างๆ เพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติด และความปรารถนาจับเราไว้ วงจรของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัดภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเราออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการมีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อ 3 ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใดที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อ 4 ความทุกข์ทั้งหมดจะแตกหักบนหนทางนี้ และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ